ค่ะ โบ๊ทค่ะ
โบ๊ทนี่ต้องเรียกว่าเป็นเป็นนักร้องมาแล้วเนี่ยนะเป็นนักร้องที่ที่ทำงานมาแล้วแล้วก็เป็น
อืม
เป็นนักร้องที่เป็นนักเป็นนักเรียนที่ชอบค้นคว้า
อืม
แล้วก็หาสิ่งใหม่ๆที่จะให้ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคว่าจะทำแบบนู้นแบบนี้จะทดสอบตัวเองอยู่ตลอดเวลา เอ่อ exercise นู้นจะทำอย่างนี้จะทำอย่างนี้ได้ไหมไหนครูลองทำให้ดูซิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวิธีการพูดคุยตอบโต้กันกับเราในตอนแรกๆเนี่ยคุณครูก็จะรู้สึกจะรู้สึกได้ว่าแบบ
อืม
มันเหมือนอะไรมันเหมือนอะไรอย่างเงี้ยอยู่หรือเปล่าหรือดื้อหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยลึกๆของของโบ๊ทเลยเนี่ยคุณรู้ว่ามันเป็นเด็กน่ารักมาก
อืม
มันเป็นเด็กน่ารักเลยจริงๆในทีเดียวในเด็กคนนี้เพราะว่ามัน
อืมอืม
มันเวลามันถามเนี่ยคุณเงาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักเขาเลยเนี่ยเราจะรู้สึกว่า ถามนี้ได้ไงเนี่ยนี่แต่ตามันนะคุณเงาะ
อืม ไม่ได้ไม่ได้มีความกวนอะไรอยู่เลย
มันไม่ได้มีความ ไม่ได้มีอะไรอยู่ในนั้นเลยคือมันอยากจะรู้จริงๆ
ตรงๆเลย อ่า
มันอยากจะรู้จริงๆเลย
อ่าใช่
ไอ้ เมื่อวันเมื่อวันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครูโรจน์เอา voucher ให้เขา คนละอันคนละอันอันให้ไปเรียนนะถ้าเกิดว่าอยากจะไปหาครูโรจน์ไปแล้วกันเขาจะดูเรื่องเทคนิคให้
อืม อืมอืม อืมอืม
มันก็ดูโอ้โหห้าชั่วโมงนี่นะ พอเราจะกลับไปเนี่ยครูโรจน์ นี่มันเป็นเงินเยอะอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
คือถามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่ามันไม่ได้เยอะหรอกโบ๊ทแต่เขาอยากให้เธอไปคือมันไม่ได้ถามเพราะว่ามันไม่ได้คือถ้าเป็นคนอื่นก็จะรู้ว่าแบบอ๋อมัน คือจะจะคิดตีความไปอะไรอย่างอื่นเนี่ยแต่เราเห็นสายตาของเขาอะ
อืม
เวลาเขาถามเนี่ยมันมันเป็นเด็กน้อยจริงๆฮะ
อืม
มันเด็กน้อยที่อยากจะรู้ไปซะทุกเรื่อง
อืม
ผมว่าเขาอยากรู้ทุกเรื่องในเรื่องของเสียงเนี่ย แม้แต่การเลือกเพลงในวีคนี้นะครับคุณเงาะ Wonderful Tonight เนี่ยเขาร้องได้เพราะละสวยเลยดีเลยซึ่งทำอะไรแบบคือคุณครูบอกอย่างนู้นอย่างนี้เขาก็ทำตามทุกอย่างนะแต่อีกเพลงหนึ่งเพลงยื้อนั่นน่ะ
อืม
ถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้ ก็ผมไม่เคยร้องเพลงนี้เลยและผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านั่นเป็นซะอย่างนั้น
อืม นี่
อยากจะทดลองว่า
อืม
เนี่ยอยากจะลองเลือกเพลงที่แบบตัวเองไม่เคยร้องเลยและไม่เคยใช้เสียงแบบนี้เลยนะ
อืม
ลองดูสักครั้งที่จะเป็นยังไง
อืม
เออมันคิดอย่างนี้ของมันคือเป็นคนที่อยากจะรู้ไปตลอดทุกอย่าง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสำหรับนายโบ๊ทเนี่ยในเรื่องพัฒนาเรื่องของเสียงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยไปได้ค่อนข้างกว้างแล้ว
ค่ะ
ในลักษณะของเทคนิคนั่นก็คือเขาจะมีเสียงที่ค่อนข้างแบนแบน
อืม
ซึ่งนี้เป็นคุณสมบัติของเขาละอย่างนี้
อืม
ทีนี้สิ่งที่เรากำลังหาต่อไปคือต้องหาให้มันมีในช่วงลึกลงมาให้ได้ในทางดีฟลงมาอีกนิดหนึ่งเพื่อจะมีความกลมของเสียงที่จะมีความเพราะมากขึ้นแต่เขาเรียกว่าเขาเป็นอะไรได้หมดทุกอย่างนะแนวเพลงที่เขา
อืม อืม
น่าจะออกไปทำได้นะครับก็คุยคุยกันได้หลายคนก็ในมุมมองของคนเป็นครูก็อาจจะรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นแบบ easy listening ซึ่งฟังแล้วเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีบีทบ้างมีอะไรบ้างแต่ไม่ใช่ว่าหนักไม่นะ
อ่า
โบ๊ทนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ด้วยเสียงที่มีเอกลักษณ์เพราะนะฮะ
ใช่เสียงเขาฟังเพลินมาก
ทำงานได้ละ
ค่ะ
ใช่แต่โบ๊ทจะเป็นคนคนหนึ่งที่ตั้งแต่แรกๆเวลาเขาร้องเพลง จะชอบนั่งดูแล้วอยากร้องตาม แล้วก็อยากแบบดูให้ตั้งแต่ต้นจนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฮะ
มีอะไรบางอย่างในในตัวเขาไม่รู้
ใช่ฮะ
ใช่เขาก็เหมือนเขาก็รู้สึกเองว่าเขาถนัด easy listening เหมือนกัน เราให้เขาทำอัลบั้มบอกว่าทำอัลบั้มของตัวเองอยากทำอะไรอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาคงเป็น
อืม อืมอืม
easy listening ที่แตกต่างจากคนอื่น คือแบบใส่ขาสั้นเจาะหูระเบิดหูอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบว่า สไตล์ของเขาที่ชัดเจนเนี่ยค่ะสำหรับการพัฒนาการใน
อืม
acting class เนี่ยจะบอกว่าโบ๊ทเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ acting class เนี่ยเซอร์ไพรส์ที่สุดเพราะว่าตอนตอนแรกเนี่ยจะคิดว่าเขาไม่ไม่ค่อยถนัดกับการการ
อืม ไม่เปิดหรือเปล่า
acting หรืออะไรเงี้ยเขาก็บอกเองเมื่อวันก่อนว่าโอ๊ยผมไม่ชอบเลย warm อะไรเงี้ยผมเมล็ดถั่วเขียวคืออะไรอะไรเงี้ยตลกมาก แต่สุดท้ายแล้วพอมา week สองสาม week หลังๆเนี่ยจะเห็นว่าโบ๊ท ชัดมากชอบบอกว่าตา ผมไม่รู้สึกอะไรเลยหรอไม่สื่ออะไรเลย แต่โบ๊ทเป็นคนที่สื่อได้ชัดที่สุดในสุดท้ายแล้วเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาเขาถามหรือเขาเงียบไปหรือเขากลับไปเนี่ยเขาเอาไปคิดจริง
อืม อืม
ๆแบบว่าที่เงียบไปคืออะไร
อืม
เอาไปคิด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 จนแบบคิดจนออกอะหรือไม่ก็ถามถามอยู่นั่นแหละจนออกต้องบอกว่าโบ๊ทเนี่ยเป็นครูเราเหมือนกันค่ะเพราะว่าเวลาเขาถามมาเราก็จะเออหาคำตอบให้เขาก็จะคิดไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ว่าเขาจะเป็นคนที่ถามเยอะๆอยู่คนเดียวเพราะว่าเขาสงสัยจริง
อืม
ๆ อยากรู้จริงๆ
อืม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 
แล้วก็พอ จะบอกว่าตาเขาว่าสื่อสื่อสารได้ได้ได้ดีเลยตอนนี้นะณตอนนี้นะคะ
อืม
จากตอนแรกที่แบบตาผมเลิมๆไม่มีอะไรเลย <laughs> เขาก็เลยแบบเขาไม่มั่นใจ
เออ
แล้วก็จะชอบบอกว่าโอ๊ยทำไม่ได้อะโวยวายทำไม่ได้อะแต่ทำได้ดีที่สุดเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืมอืม
หัวใจเขาละเอียดอ่อนแล้วเขาเขาเขาละเอียดอ่อนไปกับเรื่องราวที่ที่ใส่ให้ให้ไปเชื่อจริง
อืม
ๆ คิดตามจริง ๆ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้จริงๆแต่อาจจะไม่ชัดเจนแบบนักแสดงแบบชัดๆ
อืม
แต่ว่ามีเอกลักษณ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าเฮ้ยโบ๊ทเธอไปเล่นหนังได้เลยนะ
อืมอืม
อันเนี้ยแบบว่าจริง
อืม
ๆ บอกว่าบอกว่าเหมือนแบบต้องเล่นหนังไทยอะไรอย่างเงี้ยของ จี ทีเอช
อืม
เดี๋ยวบอกคุณหมอให้ <laughs> บอกว่าเจ๊ดันเลยเป็นเจ๊ดันเลยอะไรเงี้ยก็แบบมี
อ่า
character เป็นของตัวเองดีอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าชอบ
อืมค่ะ โอเคด้าน
แล้วพอครูเต๋าพูดเรื่องว่าเมื่อก่อนเจ๊ก็จะมองว่าตาเขาแบบตาคนนี้น่ากลัวมาก
กันเต้น
ใช่
สอนอะไรไปก็จะดูแย่เพราะตาไม่บอกอะไรเลยแต่ว่า
อืม
พอครูเต๋าพูดว่าเขาดีขึ้นอันนี้จริงเพราะว่าวันนี้ดูเขาไม่ได้ติดอะไรที่ตาเขาเลยเหมือนกับมันเริ่มมาจากข้างในแหละค่ะมันเหมือนเขาเป็นคนละเอียดอ่อนจริงๆเหมือนเขาชอบเก็บว่าครูคนนี้ทำอะไรคนนั้นอะไรในขณะ
อืม
ใช
เดียว่ ละเอียดมาก
มันวิเคราะห์ครูละเอียดเลย
ใช่มันวิเคราะห์ทุกอย่าง
ใช่ละเอียดมากคือเขาเป็นคนละเอียดแล้วอะพอแล้วพอมันเหมือนค่อยๆซึมจนมันข้างในมันมันมันเขาเรียกอะไรมันฟิลตามกับสิ่งนั้นแล้วมันก็ค่อยๆออกค่อยๆเข้าใจก็กลายเป็นว่าทุกอย่างมันก็เลยทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ดูอ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าแสงมันเริ่มออกอะค่ะเจว่างั้นคือ หันมามองเรื่องเต้นโบ๊ทคือโอเคมาริวคือคนที่เต้นตลกที่สุดโบ๊ทคือคนที่เหมือนเหมือนเด็กเพิ่งแรกเกิดอะแล้วขยับแขนขาไม่เป็น ครูง้อแต่สี่คนที่เหลือในสัปดาห์นี้ ทำให้เจเห็นว่าโบ๊ทที่เป็นคนบ่นที่สุดว่าขอยืดน้อยลงได้ไหมขออะไรได้ไหมอย่างเงี้ยขอน้อยลงน้อยลงแต่เขาทำได้ทุกท่าที่บอกอย่างแบบ นี่มันเรียนมาเป็นปีป่ะเนี่ยแบบรู้สึกอย่างนั้นเลยคือทำได้ทำได้ทำได้จริงๆบางท่ายากมากอันนี้แม้กระทั่งท่ายืด stretching นะคะ
อืมอืมอืมเห็น
แต่ก็คือทำได้แบบแค่แค่ไม่รู้เทคนิคพอไปบอกปุ๊บทำอ๋อแล้วก็ถามอีก แล้วทำไมผมท่านี้ผมไม่รู้สึกอะไรเลยมันเป็นอะไรมันผมทำผิดหรือเปล่าซึ่งจริงไม่ใช่เขายืดไปแล้ว
ใช่
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมากลับมาถึงในเรื่องของ
อืม
basic ท่าเต้นการใช้ isolation ต่างๆทำได้ทุกท่า
อืม
แม้กระทั่งอ่ะลองยากขึ้นเป็น step และเริ่มเป็นเต้นและเต้นตามอย่างเดียวนะ ก็คือ pick up ได้เร็วแต่ว่าเต้นยังไม่สวยเท่าคนที่เรียนมาก่อนแค่นั้นเองคือเจ๊ว่าทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลมาจากใจข้างในที่มี
อืม
แล้วก็แบบสู้ทำคือเจไม่เคยได้ยินว่าเขาบ่นไม่จะไม่ได้เหมือนครูเต๋าเขาจะทำเจหลายครั้งเขาจะทำ
อืมอืมอืม
ทำแล้วก็เห็นเลยว่า
เห็นเลยว่างๆเขาก็ยืดนะ
ยืด
ใช่ค่ะ
ว่างๆเขาก็ยืด
ที่เห็นเห็นอืม
คือเขาบ่นอ่ะบ่นว่าขอน้อยกว่านี้ได้ไหมมันไม่ต้องนับนานได้ไหมตอนที่ให้ยืดอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบบ่นแต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้ไงเราก็ให้เขาทำจนวันเวลาที่เจ
อืม ค่ะ
warm แล้วเจมองเด็กในกระจกอ่ะมันเหมือนตาจะซึมแบบมันทำได้อะคุณเงาะเข่าเข่าตึงนั่นนี่มันรู้สึกภูมิใจว่าคนที่ไม่เคยเต้นเลยหรือไม่เคยอะไรแล้วสามารถทำได้ขนาดนี้เขาได้
อืม
อะไรจากเราไปเยอะมากถึงแม้ว่าคุณจะ warm ซ้ำๆในทุกครั้งที่ต้องเจอแต่นั่นคือเขา
อืม
ดีขึ้นมากๆบวกกับ personality เขาลักษณะรูปร่างกายภาพเขาก็ดีขึ้นเวลาเขาร้อง คือเมื่อก่อนเคยมองโอเคแขนมันก็มันตลกอะเพราะว่ามันสั้นๆ นิ้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
สั้นป้อม
ค่ะแต่ว่า มันดีขึ้นเยอะอะคุณง้อมันพูดไม่ออกแต่ว่ามันมันต้องเห็นแล้วจะรู้สึกว่า พัฒนาจริงๆคือเขาจะไม่ได้เป็นคนที่เต้นอะไรกับ
อืม
กับทางเรื่องของครูแดนเยอะในเรื่องของโชว์แต่เหมือนที่เห็นว่าใน week ที่เป็นปาร์ตี้เขาก็สามารถเป็น the best show
อืม
สำหรับครูทุกคลาสได้นั่นหมายถึงว่าคนนี้ถ้ามีใจชอบเชื่อปุ๊บก็หูไปเร็วเหมือนกันเพียงแต่ว่าเด็กคนนี้ตอนที่ยังไม่ได้เข้ามาในบ้าน
อืม อืม
ไม่ได้เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลยแต่เมื่อมาอยู่ในบ้านโดนวิชาบังคับต้องทำปุ๊บ
อืม อืม
ได้ข้อมูลได้ความรู้ปุ๊บพัฒนาได้เร็วอันนี้ก็คือรู้สึกว่าโบ๊ทมีพัฒนาการมากมากจริงๆค่ะ
อืม โอเคในมุมของเอ่อเงาะนะคะในเรื่องของทัศนคติ คือเงาะก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่บอกเลยว่าชอบมันเพราะว่ามันเป็นเด็กดื้อ ไอ้ดื้อคำว่าดื้อในที่นี้คือเอ่อคน ส่วนหนึ่งจะเรียกว่าอย่างเงี้ยดื้อแต่สำหรับเราเราจะมองว่าสนุกจังเลยในการที่
จะสอนคนแบบนี้
เอามา
อืมอืม
สอนเขาแบบนี้มามาสนุกถามมาลูก
ท้าทายค่ะ
แปลว่าเขาสนใจถูกไหมถ้าเขาไม่สนใจเขาไม่มาถามให้เสียเวลาหรอกนะคะแต่ว่าพอเขายิ่งสนใจเนี่ย
ใช่ใช่ฮะ
ข้อที่เราเห็นความแตกต่างจากต้นจนปลายเนี่ยก็คือ ก่อนเข้ามาเนี่ยเราได้รับรายงานมาแล้วว่าเจ้าโบ๊ทเนี่ยไม่ชอบเพื่อนคนนี้
อืมอืมอืม
ไม่ชอบคนนี้เลย
อืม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 
นี่ไม่นั่นไม่นี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึก เวลาที่ใครบอกว่าเงี้ยเราจะ mark หัวสองคนว่าไอ้คนนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นยังไงแต่ไอ้คนไอ้เจ้าคนที่ไม่ชอบคนอื่นเนี่ยมันเป็นยังไง เข้ามาจนวิแรกๆเขาก็ยังมี energy แบบนั้นอยู่คือเขาจะมี energy ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยทำไมไม่เป็นง่ายๆแบบธรรมชาติดีวะอะไรอย่างเงี้ยพอมาปุ๊บ หลังจากที่เขาเริ่มปล่อย ทำความเข้าใจคือเขาไม่ได้ไม่ปล่อยนะแต่เหตุผลมันแค่ยังไม่พอ
อืม
เท่านั้นเองแต่พอเหตุผลมันพอปุ๊บเขาก็ค่อยๆลดละปล่อยตัวเองแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจไปเรื่อยๆจนทำให้วันหนึ่งเขาเข้าใจคนอื่นมากขึ้น
อืม อ่ะ อืม
นะไอ้การที่แบบไม่ชอบแบบนี้เลยที่เขาพูดอาจจะไม่ได้แปลว่าเขาไม่ชอบนะแต่มันคือแค่ ไม่ get อะแต่ไม่ได้เกลียดหรืออะไรนะไม่ get ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ล่ะอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาจะมี energy แบบนี้อยู่ซึ่งมันแล้วก็ยิ่งพอรู้จากครูโรจน์ว่า เขาเลือกเพลงนี้เพราะเขาไม่เคยร้องไม่เหมือนคนอื่นทุกคนเลือกของของที่มันคุ้นมืออะ
อืม
อืม
เนี่ยศิลปินชัดๆมันคือนักทดลองมันมีความเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่นะมีความท้าทายมัน
อ่า
challenge ตัวเองตลอดอย่างในสามอาทิตย์แรกที่มันจะบอกว่าเบื่อมากเลย
มันเบื่อ
ทุกอย่างผมไม่เห็นรู้อะไรมากขึ้นเลยอะไรเงี้ยมันก็เท่าเดิมของมันในเรื่องของการร้องหรืออะไรเพราะว่ามันเพลงมันเข้าปาก
อ่า
นะถูกไหมแล้วพอมันเลือกอันนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเด็กคนนี้มันมีพื้นที่เยอะให้มันไปเลย
อืม
มันไกล นะคะ